ล่ะ
มึงก็เก่งเด้แซมมึงเก่งมากเลยอ่ะ
เดือนสองเดือนสามเดือนได้ดีอะไรมันกูสิเล่นแบบใดบาทเนี่ยบ่ฮู้จักเข้าเบิ่งคนได้ปะยือ
เก่ง รู้จักเฮ็ดชุดใส่แบบ
เข้ามาก็ตอบไปแล้วมีจัดบ่ไปตอบเขาคืนเด้โอ้ยอีเสือเอ้ยวันนี้มาคอยฮู้จักอ่ะ
เขาให้ซุคนล่ะเฟซบุ๊กอะว่าแต่ขยันเฮ็ดกัน
วันนี้ ดูมากก็เลยเอ้าว่าอีนั่นมันบอกว่าตรงเวลาก็ตะกี้ก็เบิ่งหนังสือพุ่นเด้ก็จดไว้อ่ะ
เก่ง
จดไว้ก็ก็เบิ่งหนังสือ
เนี่ยมีความมานะ
บ่ต้องไปตรงเป๊ะขนาดนั้นดอก
เวลานี้เวลานั้น บัดนี้อยู่ต่อมาเปโลแล้วเขาก็ได้ย้อนเปเด้นี่แม่
อืม อืมเห็นบ่ สุดยอด
เพราะว่ามีเนี่ยหาอย่างได้ปะยือ
เดี๋ยวนี้ขยันฟ้อนขยันรำเจ้างามจัง
ครีเอเตอร์ไง
อันจังกล้อง
อาทิตย์นี้แล้วสิบเหรียญอาทิตย์หน้าก็ได้ยี่สิบเหรียญมันสิได้ง่ายขึ้นได้หลายขึ้นไป
บับบับแบมแบม ฮะ
นายยินบอกว่าหันแดนดีดี
เรื่อยๆล่ะ
ฮะ
สองสามมื้อน่ะบ่มีอ่ะ
อืม
บับบับแบมแบมอยู่แบบว่าใส่ขาสั่นอย่างนะ
อืม อืม
อยากได้
โอ้ยจอนชุดแดงเขาก็
อยากโชว์เดียว
อยากได้แก่แก้ผ้าเต้นคือแม่โซนวาน่ะนะแซม
อยากอายคน ยินบอก อันชุดแดงๆนั้นเขาก็อยากอายคนบ่นุ่งสุกคนนุ่งก็ส่งนายเองอ่ะ
อืมมันบ่เห็นหยังหรอก
เห็นแล้วที่เปิดบ่เป็นหยังบ่บ่บ่น่าเกลียด
เขาก็สิท่วงกันด้วย นี่แต่ยายจอมละท่วงคอยอ่ะ
เพราะอาจว่าเฮาใส่นี่ก็ได้
เขาให้พัน เขาบ่ผิดกฎดอกว่าจะจะไปเปิดหีเปิดนมอาซา
อืม เขาก็ว่ามันเฮาใส่สเต็กข้างในก็ได้
อืม เออเตน้อยๆทึงๆ
เอ อแม่น
ว่าแต่เฮาสิอายบ่อายเท่านั้นล่ะ
สร้างหัวมันจ่อยมันหันใจแน่ข่อยก็วางอ่ะ
แม่น
ให้อยู่มึงมีแนวโซ่
แล้วเขาบ่อายเป็นเด้ข่อย
กูอายอยู่แนวโซ่กูบ่งาม
ลูกผัวบ่มีดอกเฮ็ดโลด
ข่อยเช้าไปบ่เป็นซื่อๆหาเพลงหาหยังน้องอ้อยน้องน่าจะหาบ่เป็น
เดี๋ยวสิบอก
หัดกันน้องอ้อยที่เราเพลงไป
เดี๋ยวไปมาหามื้อนี้ยังมื้อ
เออ ใส่เพลงม่วนๆก่อน
บ่ สิว่าอยู่ยังมือวะติใส่เบิ้งกระเป๋าเจ้าแปะกระเป๋ามาดู
มันสิเฮ็ดหยัง
กระเป๋าเจ้าเอามายืนยันดูเอาเสื้อผ้ามายืนยันดูป้าพร
เสียผ้ามาเปลี่ยน
หอบกระเป๋าเสื้อผ้ามา
แต่ว่า
เอาก็หอบมั้งแต่เนาะสิเปลี่ยนเสียเพิ่นจะสิว่าตุ้งแต่ตัวเก่าเนาะ
หน้าค่ะนะแซม นะแซม
คอสตูมก็สร้างไว้ว่าถ้าใส่ชุดราตรีห้ามใส่หมวก
ตัดเนี่ยตั้ง ตั้งว่าสิมาอยู่เบิดมือติเนี่ย
อืม
หอบคอตุ่มมา
หมวกได้ล่ะ
แต่กูทายผู้เดียวอีแม่แล้วก็ปวดหัวบ่แห้งแล้ว
เสีย เสีย จักสิมาเติมกัน
ก็แล้วสินอนหันดากใส่
อุ้ยตายตาย หอบเสื้อผ้ามาเปลี่ยนเลย
เอาก็สิมาค่อยเฮ็ดเอาของข่อยล่ะหอบเสื้อผ้ามาเด้อสิเขาสิว่ากันเฮ็ดนุ่งเสื้อตัวเก่าเนาะ
มือเกาอะติ
อืม
เตรียมโตค่ะ
สิบสิบคลิปกูก็เสียตัวเดียวแล้วกู
มันเจ้าก็ดังแล้วเนาะ
จนว่ามี นาแซมจนว่ามีผู้ทวงหยังก่อแม่
เก็บให้เบิร์ดเด้อเนี่ยเก็บให้เบิร์ดเด้อ
นะ
จนว่าเพิ่นทวงว่าใส่แต่เสื้อตัว
ใส่แต่เสื้อตัวเดิม
กระจาง
เดิมๆ
กระจางแล้ว
ว่ามีเงินซื้อเนาะ
แต่
เสีย
มี
ว่าเรา
ก็หานุ่งยาก
ผู้มาว่าว่าใส่แต่เสื้อตัวเดิม
บ่ ดอกมันคือกันเด้ล่ะไล่มันคือกัน
เสียกูก็หานุ่งยากยากซะละกูอ้วน
มาเบิ่งแจงอันนี้หมดแล้ว
เออเห็นบ่
ๆบอกแล้วว่าเรามาหูข้าวเดียวอะล่ะแม่
อย่าสู้ให้มา
เจ้าคือนอนบ่เป็นตายาก
ตอน
อันนั้นเนาะ
ตอนเอิ้นคือเสยตุ๋ย
คันลุกขึ้นมาก็ยังทวนเอาทวนเอา
กูร้านแม่ต้นจวน
ต้นจวนกลางที่ได้แล้วไงอัน
หมูข้าวจิ้ม
กินเอากินเอาเด้อกิน
ลำดวนแล้วตำหูเยอะตัวเอิญตัวเป็นเด็กน้อยเนาะ
บางนี้คือขมบ่ปะหยัง
นายจวนมาแม่นายจวนสวัสดีจ้ะ
อืม
บางนี้คือขมบ่
กินโลดกินโลด
กระจอย
ตะตอเออ
แล้วอ่อนได้ใช่แล้วอ่อนเก้าใช่
เจ้าขมบ่
เจ้าอ่อนเก้าใช่เจ้
อิหยัง
กระจอย
เอาอันอยู่ข้างนอกแล้ว
ฮันลามันอันเก้าด้วยน่ะไฟว่าสะพัดอืมมัน
เตี้ยกะจักแล้ว
เอากันพัดมาขมสิ
โดนมันเลยหึ้น
จักแล้ว
มันหึ้นมันโดนจนน่ะ
เออ มันออกเงินแม่
จักแล้วมัน
อืม
เจ้าเก้าหวานเลยเนาะ
มันอยู่นอกมันอยู่นอกถุงอะนะ
ตัวนี้เขาสิออกไปถ้าพัดมันหึ้นด้วยน่ะมัน
เนี่ยบ่ได้ใส่เบิ
จังใดจังมา
ขม
ดได้ล่ะ
แล้วเนาะกินบกวืบวืบวันนี้แม่หืมเจ้าของพ่อเด้อ นอนอยู่แล้วกินรถเพราะว่า
เฮ็ดคืออิ่มแล้ว
เอิ้นคือจั่งบ่แซ่บบ่หิวเดะเนาะตอนเอิ้นน่ะ
เกยยังว่า เฮาจังตอบว่ากินก้อนอยู่ได้อเดี๋ยวนี้
เออ นี่เซยเลยคือจั่งสิบ่หิวเนี่ย
ตั้ง ไปมากอะโอ้ยนายเหนือนั่นน่ะกินข้าวเป็นตาแซ่บ
<laughs>
เอาก็แซ่บอีหลีเด้อเนาะ
เอฟซีมาแม่หญิงที่กินข้าวแซ่บ
โซนเฮ็ดหยังนั่นน่ะโซน
ไปรถยากน้ำเล้า
โซน โซนทางนี้
เอามันอยากอีหลีได้เบิ่งในโทรศัพท์หวานของเคยกินก็ตาม
แม่โซนทางนี้ เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
เที่ยวหมากเลยเนาะ
เจ้าเฮ็ดหยัง
เรื่องหมากปากมันบ่อยู่ซื่อ
ปากก็อยู่ซื่อๆได้เคี้ยวหมากแล้ว
อืมแม่อืมแซ่บ
สมเพิ่ม
โอ้ยมันพอดี
ไม่ได้
ๆมันบ่เศร้า
สมแห้ง
บ่ส้มเลยแม่แซ่บแซ่บตำบักหุ่งอ่ะเปรี้ยวหวานน้อยเดียวบ่ส้มเผ็ด
เฮ้ยแซ่บ แซ่บก็ร้านเค้กคุณ
อืม
แม่นบ่อ่ะ
<laughs> แซ่บแซ่บกว่าลางร้านพู้นแหล้ว
อีหลี แซ่บก็จะเทศร้าน
อืมอ่ะขอบคุณหลายๆค่ะเว้านัวหัวม่วน
เอาอัดคลิปติเดี๋ยวเนี่ย
จักแล้วก็ฉันจะยกกล้องพะแวะพะแวะจักเขาเว้าหยังให้เขาแล้ว
แม่น <laughs> อัดไว้เบิดแล้ว